วันนี้คุณแม่สัมภาษณ์หน่อยเดินทางมาจากไหนคะ
ค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
คุณแม่เดินทางมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
อ๋อจากกรุงเทพค่ะ
อ่า
กรุงเทพมหานครนะคะ
อ๋อจ้า
แล้ววันนี้คุณแม่เป็นอะไรมาปวดหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าปวดขา
ค่ะปวดขานะคะ
จ้า
ตอนแรกมา นั่งขัดสมาธิไม่ได้เลย
ไม่ได้
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะหมอปลาได้ทำการเขี่ยเส้นไหนลองนั่งขัดสมาธิโชว์หน่อยคะ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เลย
นี่นะคะ
เออ
คนอายุ 81 มาเขี่ยอาจารย์หมอปลานั่งขัดสมาธิได้แล้ว ดูนะคะทุกคน
เออ เอ
นี่นะคะ
ได้แล้วได้แล้ว
กระดูกเส้นที่หลังนี่นะคะ ได้ขนาดนี้เลยนะคะ ดูนะคะก้มได้นะคะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่า
เบาไหมคะคุณแม่
เบาขึ้นเยอะเลยนะ
นี่อีกหนึ่งปากเสียงหนึ่งจากคนกรุงเทพมหานครที่เดินทางมาหาอาจารย์หมอปลาที่อยุธยานะคะ เป็นกระดูกทับเส้นมา
อ่า
ปวดหัวเข่านั่งขัดสมาธิไม่ได้ตอนนี้ทำไปแล้วดูนี่
อ่า อ่า
ก้มหลังได้สบายเลย
สบายเลยทีนี้
confirm ไหมคะคุณแม่